มึงก็จริงจังหน่อยดิไอ้เหี้ยพ่อเหี้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่มึงลูกใครเนี่ยไอ้เหี้ยบอกให้จริงจังดีๆไม่ฟังใช่ไหมฮะ จะหมัดจะมวยจะคุยอะไรก็มาเถอะไอ้สัตว์กูเอาหมดอ่ะมาดิมึงพูดเองนะ ก็มาดิเหี้ยกูลูกพิคโกโลไอ้สัตว์ไอ้ยา
ไปเลยโกฮังไปเลย
มึงดูแรงเต็มเต็มของกูนะมึงดู มึงได้ก็มาดิซ่า
ดู
เฮ้ย แล้วกูต่อยต่ออืม แล้วกูสวนไงไอ้ซัดเต็มที่ขวาสวนอีกอืม
กูที่
ไอ้ลูกเหี้ย เช่นนี่ปากหมาเฮ้ย มึงก็มาดิไอ้ลูกตัวเขียวเฮียไอ้ห่านี่ดูดูพ่อกูนี่ไงแล้วกูพุ่งตรงขึ้นแบบดาวหางห้าเล่มึง ก็มาดิ เชี่ยนี่มันเสียงเหี้ยเลยวะ เชี่ยเสียงไม่เงียบแล้วว่ะเหี้ยขอโดนตุกวะ
โอ้ยเฮีย เมื่อกี้มันเสียงเฮียอะไรวะ
เออ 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 กู อืมมึงทำอะไร กูจะสวนจังหวะนี้ กูจะสวน เออไม่แปลกใจถ้าจะแพ้ โอ้แม่ง ลูกมึงนี่หว่าเขียว
โกหัง
โอ้ยเลิกกลับบ้านไปติวฟิสิกส์กับวีเดียวดีกว่าเออโอ้ยเออ ปล่อยกูหัวโมงพื้นก็ดีอยู่แล้ว
ไม่ได้
ลูกเหี้ยอย่างนี้หายาก นอนยิ้มเชีย ฝันถึงพ่อมึงอยู่ดิ เมื่อกี้เหมือนกูจะได้ยินว่า มึงบอกตัวเองว่ามึงคือ ลูกพิคโกโลสินะ ไอเด็กเหี้ย